สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาไปยามแงบดักกบเด้อ แงบเฮ็ดเอง เฮ็ดง่ายๆครับ เบิ่งดู ใส่ไว้แล้ว มันสิติดบ่ นี่ครับ นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เต้นใหญ่เลย ง่ายๆครับ วิธีเฮ็ด แงบ สมัยใหม่ ได้คือเก่า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวสิบอกวิธีเฮ็ด อีกเทื่อหนึ่ง แค่นี้ก่อนเด้อครับ